ก็ขอกราบจีทุกท่านกันด้วยนะผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Sakura Stand กันอีกแล้วนะครับผมอ่า map เพื่อนพี่เองนะฮะก็ตามชื่อคลิปแล้วก็จะมารีวิวด้านของไอตัวใน Overwatch คือกำปั้นเหล็กหมัดเดียวเออบอกเลยว่าแอดมินเราเนี่ยชอบอ่าเล่นเกม Overwatch มากนะฮะเลยจะมีเรื่องของ Reaper ด้วยพี่รีวิวไปคลิปนี้อ่าก็สามารถไปดูกันได้นะผมก็ไปดูกันว่าไอตัวเนี่ยไอตัวเนี่ยจะเก่งแค่ไหนจะเทพแค่ไหนแล้วคลิปก็จะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไปกล่องสุ่มซองเชียนอูงบเพียง ยี่สิบเก้า บาทผมได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ต้องสุ่มซองเชียนอู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในกล่องสุ่มนี้มีซองจินอูจริงๆนะฮะในงบ ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มแล้วนะครับร้าน DZeed-Shop มีไก่เพชรไก่เวลตันเริ่มต้นเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะรวมถึงมีตัวละครลับอัปเดตใหม่ทุกตัวมีเพชรแบบ trade เข้าตัวขายด้วยคนที่สนใจกดค้นหาเข้าเว็บร้าน DZeed-Shop ได้เลยนะฮะต้องร้าน DZeed-Shop เท่านั้นนะครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมนี่กับตัวละครใหม่ก็ไม่ได้ใหม่มากมันเก่าแล้วนะฮะตอนนี้ก็บอกว่าอัปเดตมาตอนไหนไม่รู้แต่แอดมินให้พี่มาพี่รู้สึกว่าน่าจะเป็น skin ใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เออนั่นแหละนี่เห็นไหม skin เอ่อ Feet of Chaos ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเป็นตัวของ Cyber เอ่อ Skeleton นะครับผมก็ แอดมินเนี่ยมันน่าจะเอามาจากด้านของเรียกว่าใน Overwatch อ่ะเพราะแอดมินแอดดี้เนี่ยเห็นไหมชอบ Overwatch มากเออมันเล่นทุกวันเออเพราะพี่เป็นเพื่อนมาไงมันขึ้นแบบแอดดี้ on Overwatch เออเห็นตลอดนะฮะก็นึกว่าจะเป็นตัวไอ้ชื่อว่าไอ้ Doomfist ป่ะไอ้สักอย่าง Doomfist Doomfist อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้เออตัวนั้นแหละก็นึกว่าก็เป็นตัวที่ ใน Overwatch ก็ตัวเก่งนะเออถ้าใครเล่นเป็นเก่งมากคือว่า skill เหมือน Overwatch เลยอ่ะอืมเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะทุกอย่างโดยเฉพาะ skill เนี่ยก็มามารีวิวกันก่อนแล้วกันนะกันนะฮะก็มาดูท่าคลิกซ้ายเขาก่อนท่าต่อยธรรมดาฮึบตึงเอ้ยเอ้ยตีห้าฮิตหรอทำไมมันสี่วะมันกระเด็นไปก่อนหรือเปล่าขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งหนึ่งเอ้ยเอ้ยไอ้เอาสี่สี่สี่อ่า skill Q นะ Q Q เอ้ยเป็นการยิงปืนจากนิ้วตรงนี้ผมนี่เป็นรูปืนของเขานะตรงนี้อ่าถ้าใครเล่น Overwatch เนี่ยเนี่ยก็จะรู้นะครับผมเออสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะมัน skill E กันอ่ะ E เยอะ rocket punch ปุ้มเป็นการแบบพุ่งนะฮะแล้วก็ต่อยนะครับผม ติดจรวดอะไร rocket อยู่ข้างหลังตัวนี้ไงเออ skill R อ่ะมั้งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไซ Seismic Slam อะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะต่อไปเดี๋ยวข้ามเหมือนเราใช้ตัว T ดิ T เฮ้ยเฮ้ย
T เฮ้ยเฮ้ย T เฮ้ยเฮ้ย
What <laughs> อะไรวะ <laughs> มันต้องยักใกล้ยักใกล้อ่ะอาใหม่อาใช้ยักไก่ได้ไหมอาดิ โอ้ยักไก่ได้เอเคขอให้เหล็กเนาะอ่าเจ๋งเจ๋งอยู่ ทียักใกล้เนาะยักใกล้เออต่อยแล้ว combo เข้าหมดเหรอ ไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะตัวเป็น skill Y อ่ะ Y ดูหน่อย Y คือโอ้ไปเคาน์เตอร์โอเค อ่าต่อไป skill J J ฮึบ ฮึบอ๋อเป็น ulti นะผม ulti ของโอเวอร์คือเราจะเล็งแล้วกดคลิกซ้ายปุ๊บมันจะลงมาโป้ อืมบอกเลยว่าแรงมากในโอเวอร์เป็น ulti อะตัวนี้แรงมาก แบบล้วงหลังอะล้วงตัวหลังได้โคตรแบบตายเลยอะตัวนี้โกงโกงโกงอ่าตัว H นะหรือตัว H นั่นเอง H อ๋อเป็น skeleton เนาะอ๋อโอเค ก็เอามาผสมประสานกับ skeleton เนาะโอเคสมชื่ออยู่ว่าเป็น skeleton เออ skeleton อ๋อแล้วยังมี skill ตัว Z ด้วยนะครับผมอ่ะ skill C ของเขาตรงนี้ฮึบ นี่มันจะ warp ไปแล้วก็ทุ่ม
Oh my god! Wow!
ไปกลายปล่อยพลังงานหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้จะแบบติด stun หรือเปล่าไม่แน่ใจเออน่าลองอยู่ ก็สำหรับ skill คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วมีท่าเต้นด้วยน่ารักชิบหายเด็ท่าเต้นแบบ <laughs> คือโคตรน่ารักเลย เออก็ว่าพี่ไอ้ครับพี่ไอ้คอสเพย์ไหมครับเพย์แบบงบประหยัดจังแล้วอ่ะพี่หาชุดนั้นไม่เจอ พี่พี่แบบอ่าค้นหาชื่อแล้วมันเจอแบบแค่อ่าเขาเรียกว่าไงตัวกางเกงอ่ะเออแต่หัวกับหน้าตาพี่หาไม่เจอนะขออภัยด้วยผมคือคอสเพย์ไม่สวยขออภัยด้วยแล้วกันนะคือหาพยายามหาแล้วหาไม่เจอจริงๆเออไปดูคนอื่นช่องอื่นเขาคอสเพย์สวยมากเออแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่าคอสเพย์ยังไงอ่ะอืมนั่นแหละหาไม่เจอนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อืมแต่ก็ชอบมากนะเดี๋ยวน่าจะติด stun แหละไอ้ท่าเนี้ยน่าทำลายบล็อกได้ด้วยฮึบซัดแต่ช้าไปหน่อยอ่ะเออนี่ไง stun แน่นอนแล้ว
พี่สวย
combo ต่อได้โอ้ย หมูด้วยแต่มันช้านะเออเป็น gravity อะไรสักอย่างนั่นแหละอ่านไม่ออก เออก็สำหรับตัวนี้ก็มีประมาณนี้อันนี้จะ skin ใหม่ใช่ไหมไม่แน่ใจคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะไอ้ First of Chaos เนี่ยบอกพี่ได้นะฮะว่าใช่ skin ใหม่หรือเปล่า ก็ไปตามคอนเซปต์แล้วก็เป็นไล่ฆ่าคนกันเลยดีกว่า ไป เฮ้ยกำลังบวกกับว่าแค่ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์กับคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยละเฮ้ยยูยะชาอ่ะยูยะชาทำไรน้องทำไร ขอแจมด้วยได้เปล่า ฮะ ขอแจมด้วยได้เปล่า เฮ้ยไปไหนอ่ะโอ้ยเชี่ย มาดิมาดิมาดิยิงปืน อือหือ เฮ้ย บอกเลยไม่รอดไม่รอดไม่รอดเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยโต้งไม่โดนหมัดชาร์จ rocket ตูมแตก อะไรอะไรอย่าอย่ามายุ่งอย่าคำสาปอย่ายุ่ง อย่าใช่เลยไอจะไม่ยุ่งเฮ้ย rocket punch rocket punch ไปก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บคิวปั๊บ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  อึ๊บอุ้ยหลบได้ฮึบ อะไรครับโอ้ย อะไรอะไรมาดิ ก็มาดิน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยไป combo โอ้เย็ด โอ้ยกด กดอะไรไม่ติดเลย โอ้ย combo มันโกงยังวะ อันนี้ก็กดทุกอย่างแล้วนะ มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยมันโกงยังวะตัวเนี้ย rocket punch โอ้ไม่โดน เฉย ฮึบไปไหน วิ มันเห็น โดด
お前はもう死んでいる。何？
เออโอ้โหไม่หลบไปด้านหลัง rocket punch โอ้โหไม่โดนดิหรอ โอ้โห โอ้จังหวะเข้าออกเก่งมาก วันนี้ตึงเออโอ้โหมันหลบได้มันหลบได้ยังไง หนีมาเซิร์ฟเวอร์นี้บ้างไอ้นั่นเก่งเกินไปไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยมีเด็กกำลังเอ้ยเอาดิหลบเด็กเนี่ยเก่ง rocket punch ปั๊มโอ้โหไม่โดน โอ้โห โอเค ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยแล้วกัน ไปไหนวะ ไปไหนเคาน์เตอร์นี่เคาน์เตอร์นี่เจอเคาน์เตอร์มั่งฮะ เออเออมาดิเออ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยโดนอยู่ โอ้ยมันเอ้ยมีอะไรชาร์จไม่รู้ rocket punch ปั๊บอะไรเจอ rocket punch รู้จักเปล่าน้อง อะ นี่ท่าไม้ตาย ไปไหนจ้า อยู่บนหัวเองจ้ะน้องชายอยู่บนหัวนี่เองจ้า เขาปิดฉากให้ท่านเท่ๆหน่อยแล้วกันโอ้โหไม่โดน เอาโดนอยู่เฮ้ยมันตีถึงนี่เหรอเฮ้ยเชี่ยถ้ามันโกงวะโอ้ยเฉียดก็โดนโอ้โหมันใช้ได้นะเนี่ย ฮะฉันไม่ยุ่งกับนายแล้วแหละฮะนายมันอ่อมตัวเปียกเกินไปน้อง ไปพี่ไม่ยุ่งละไปแล้วจ้า ไอ้นั่นวะอาเซโรล่า อาเซโรล่าเนี่ยว่ะนี่จ้าอาเซโรล่าน้องชาย เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนเสียปูดโอ้ยโอ้ยอือ อะไร เออ ต่อยขึ้น เออต่อยต่อยต่อย เดี๋ยวปิดดิกดปิดก่อนโอ้ยเกือบกดปิดไม่ทันกดปิดอ้าวหาย ไปไหน ไปไหน โอ้โอ้มันหลบได้ อะไรอ้าวยิงอ่ะกูยิงยักษ์ไกลเดี๋ยวล็อกเก็ตพัด อุ้ย วันนี้สิ มาทำสุญญาทีกันเลยดิไอ้เชี่ยมันกลัวอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย โอ้มันกลัวเกิน เออเอ้ยย่า ตอนนั้นไม่เอานะตอนนั้นเก่งเกิน อะไรครับ ล็อกเก็ตพันโอ้โหมันใช้ยากมาก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โดนรัว โดน combo กดซีหลบเร็ว เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มึงเจอเคาน์เตอร์ไปหน่อย ถ้าโอ้โห หาท่าใช้อยู่เออมาดิ ไม่ เออโอ้ยจะเฉียดไม่โดนรอบนี้หลบได้เหรอ อืมอืม ฮึบ เออโดน โดนใช่ไหม ล็อกเก็ตพันโอ้โหมันหลบ มันหลบ เออเออโดนปั๊บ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 ยาเผาขนโอ้โห มึงไม่คิดจะตีสตันเลยเหรอ โอ้ยแต่มันถึกนะตัวเนี้ยรู้สึกว่าพลัง armor มันถึกดีอุ้ยอุ้ยเตรียมแข็งเหรอ เออ โอ้ยเกือบเคาน์เตอร์ไม่ทันอีกแล้วโอ้ยชิบหาย ชิบหายเจนพี่ ปั๊บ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  ปิด นี่แซดโอ้โหไปเอ้ย คือมันหยุดเวลากดแซดไม่ได้หรอแต่กี้กดแซดแล้วนะ ล็อกแค่พันอืม เอ้ยโดนโดนระยะไกลก็โดน เออโอ้โหหลบมันหลบได้มันเดินไม่ถิกชิบหายเลยตัวมันเล่นยากมากอะมันต้องเป็นตัวแบบระยะใกล้อะ ระยะการโจมตีระยะกลางมีแค่ skill เดียว skill Q โอ้โหไม่โดนเนี่ย เออตาย
Oh my god! Wow!
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับต่อเลยไหม เออโอ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยต่อเลยเปล่า โอ้ยโอ้เกตพันแลกกันไปอืมปั๊บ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  โอ้ โอ้โอ้ เคาน์เตอร์เออ ฮึบ วาร์ปครับวาร์ปอะไรอะไรอยู่ข้างหลังอะไร อะไรครับอะไรครับมาดิ rocket punch ปั๊บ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 แซด โอ้โหมันหลบเออเหอะเซ skill Z ใช้ยากมากเลย หรือมันใช้ combo กับ H ได้ตอนนั้นมัน cooldown อยู่ไม่แน่ใจนะเออไม่ได้ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางทางนี้โอ้โอ้โอ้ ชิบหายละชิบหายอุ้ย ยิงไปเลยไม่โดน ไม่เป็นไร rocket punch ใส่ไป เออต่อยขึ้นฟ้า skill R ต่อทุ่มเออ โอ้ตาย เฮ้ยเจอแล้วนี่ F ก่อนปิดคลิปไปโอ้เล่นตั้งนานโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายนี่คือ เอฟ สี่ ที่ไล่ฆ่าเราตลอดกูจะล้างแค้นแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้งตัวก่อนยังไม่ตั้งตัวแป๊บแป๊บตัวก่อนให้สวนบ้าง ล็อกเก็ตพันโอ้โห โอ้โห skill ไกลยังวะ โอ้โห โอ้ โอ้ ปึ๊บ warp warp หนี หนีจ้า โอ้โห โอ้ยโดนดิเหรอ เอ้าโอ้โหพุ่งไปนู่นเลยเหรอเร็วจังวะ เฮ้ยตัวพุ่งไกลจังวะ skill มันช้าโอ้โห ตัวนี้มันเก่งนะแต่ skill มันช้าไม่ชอบ โอ้ โอ้ เออ เออ ไม่ตีด้วย โอ้โห ไม่เข้ามาตีด้วย โอ้โหเล่นยากจังวะตัวเนี้ย ไอ้ปล่อยผมไปเถอะ กด skill อะไรก็ได้มึงขยับไปกดที โอ้โอ้มันก็แม่นเกิน เออ เออ โดนไหม โอ้โห โอ้โหโดนตัวข้างหลังเขาโอ้ยโอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยทำไมมึงแรงยังอ่ะ ไม่ใช่โกงอยู่วะ ตัวไม่โคตรโกงเลยเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะฮะบอกว่าตัวนี้บอกว่าเล่นมาเนี่ยมันข้อเสียเยอะมากนะ <laughs> เยอะมากมันมี skill โกงแต่มันช้า F ก็โกงเอ้ย Z โกงนะช้าเออ skill มันช้าเยอะมากแล้วเล่นยากด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้หรือพี่เล่นไม่เป็นก็ขออภัยด้วยนะผมคือว่าเพิ่งได้ตัวละครมานะแล้วก็มาเล่นเลยคือไม่มีการแบบทดสอบใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับช่องเราคือด้นสดก็สำหรับคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อใจเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะกดไลค์หน่อยเออเพื่อการคอสเพลย์ด้วยการซื้อมาถึงจะลงทุนน้อยเถอะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวลงทุนเพิ่มเออเดี๋ยวตัวใหม่มาเดี๋ยวฮาโลวีนก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่ลงทุนเพิ่มพี่เห็นตัวใหม่แล้วพี่จะเอามารีวิวคนแรกให้ดูก็โอเคครับ bye bye กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะเริ่มกดดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อว่าคลิปใหม่ๆของเรา